ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองแต่ขอพูดถึงปัญหาของพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนใต้ครับ ท่านประธานครับในสมัยที่แล้วในสภาชุดที่ 25 ผมเป็นหนึ่งในผู้เสนอยติที่เกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องของขอให้สภาพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาและแก้ไขปัญหารวมถึงการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนใต้ผมอยากชวนเพื่อนสมาชิกขีดเส้นใต้ใหญ่ๆคำว่าสันติภาพแทนคำว่าสันติสุขไว้เป็นเบื้องแรกก่อนครับแต่ท้ายที่สุดสภาชุดที่แล้วครับไม่ได้มีโอกาสที่จะพิจารณาซึ่งเป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เราจะไม่อาจใช้ตัวชี้วัดว่าสถานการณ์ความรุนแรงที่ลดลงในรอบหลายปีนั้นกำลังแสดงให้เห็นว่าสันติภาพกำลังเกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้เราคงไม่สามารถที่จะพูดในเชิงแบบนั้นได้ครับแต่อะไรก็ตามครับในวันนี้ในเมื่อมีเพื่อนสมาชิกได้เสนอยติครับผมเองก็ต้องขออภิปรายสนับสนุนยติโดยเฉพาะอย่างยิ่งของคุณรอมฎอนปันจอที่เกี่ยวข้องในประเด็นเรื่องของสันติภาพในจังหวัดชายแดนใต้ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ครับประการที่1ของท่านประธานครับ หากจะว่ากันโดยสถานการณ์นับตั้งแต่เดือนมกราคมปี247จนถึงเดือนมีนาคมปี266ขณะนี้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วกว่า 9,624 เหตุการณ์และก็มีมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันมีผู้ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากครับมีผู้เสียชีวิตถึง 5,000 กว่าคนมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง 12,000 คนท่านประธานต้องเข้าใจว่าในบรรดาผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บต่างก็มีญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานครอบครัวคนรู้จักของคนในสังคมต่างๆฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดถึงประเด็นปัญหาชายแดนใต้ครับเราคงไม่สามารถพูดแต่เพียงเรื่องแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวมที่เรียกกันว่า Joint Comprehensive Plan Towards Peace หรือ JCPP แบบเดียวได้เท่านั้นแต่การจะพูดถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้จำเป็นต้องพูดถึงครับและคำนึงถึงมิติต่างๆครับซึ่งเป็นมิติที่มากไปกว่ามิติเรื่องความมั่นคงนั่นเป็นประการที่หนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียน ประการที่สองก็คือว่าเราต้องสรุปบทเรียนครับสรุปบทเรียนว่ากระบวนการปัญหาสันติภาพที่ผ่านมานั้นมีอะไร ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในอนุกรรมการอยู่ในคณะกรรมการอิสระเพื่อการสร้างความสมานฉันท์ที่เรียกว่ากอส ก็เคยมีงานวิจัยศึกษากันมาตั้งแต่ปี240 ปลายๆครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่นานนัก แต่วันนี้ผมต้องขอบพระคุณทางสภาครับที่ได้มีการศึกษาเอกสารประกอบการพิจารณา ซึ่งเป็นสิ่งที่พยายามย้ำให้เห็นว่า พี่น้องในต่างประเทศพี่น้องนักวิชาการพี่น้องที่สนใจในปัญหาชายแดนภาคใต้เขาพยายามสรุปให้เราเห็นครับว่าจากมุมมองของคนภายนอกเช่นกรณีของนักวิชาการที่ชื่อว่าคุณโนเบิร์ตโรปอนะครับนักวิชาการชาวเยอรมันนั้นได้สรุปว่า ปัญหาของกระบวนการสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังไม่สำเร็จนั้นมีเงื่อนไขอยู่ทั้งหมด9ประการด้วยกันครับ ประการที่1เช่นกรณีของผู้ที่เข้าร่วมในการพูดคุยครับต้องถามว่าได้รับฉันทานุมัติอย่างเพียงพอและเข้าใจปัญหาความขัดแย้งเหล่านั้นจริงหรือไม่ ประการที่2ก็คือมีความเข้าใจต่อสาระและวิธีการในการลดปัญหาความขัดแย้งที่ตรงกันหรือไม่ครับคำว่าสันติภาพอาจจะเป็นสันติภาพในเชิงบวกที่พวกเราพยายามทำหรืออาจจะเป็นสันติภาพในเชิงรบที่พูดแต่เพียงการลดความรุนแรงของเหตุการณ์ที่เป็นมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งไอ้แบบนี้ก็เรียกว่าไม่ตรงกันประการที่3ก็คือว่าท่านมีวิธีการสื่อสารต่อการพูดคุยกระบวนการต่างๆนั้นอย่างครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ประการที่4นั้นคือการขาดการสนับสนุนหรือการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนพี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของปัญหาอาจจะมีส่วนในการพูดคุยน้อยกว่าพี่น้องที่ทำประเด็นเรื่องความมั่นคงที่ไปจากกรุงเทพมหานครเป็นต้นประการที่5ครับเป็นประเด็นเรื่องของการที่ระบบการแก้ปัญหานั้นไม่เอื้อต่อกระบวนการเพราะว่ามองกันที่ตัวชี้วัดเรื่องความแรงจำนวนของความแรงอย่างเดียวซึ่งไม่ตอบโจทย์ครับประการที่6เป็นเรื่องของสังคมมีความสงสัยต่อกระบวนการอีกทั้งข้อเสนอของพี่น้องสื่อมวลชนที่นำไปสู่กระบวนการนั้นอาจจะไม่ชัดเจนประการที่7เป็นเรื่องของความมั่นคงของกลุ่มอื่นๆครับที่อาจจะคลางแคลงต่อกระบวนการพูดคุยและไม่มั่นใจว่ากระบวนการพูดคุยที่จะนำไปสู่การก่อให้เกิดสันติภาพนั้นพวกเขาจะได้รับประโยชน์จากกระบวนการจริงๆหรือไม่ประการที่8เป็นกระบวนการพูดคุยสันติภาพที่ขาดการสนับสนุนอย่างมากพอและก็ประการที่9ก็คือว่าท้ายที่สุดประโยชน์ของการพูดคุยจะไปจบอย่างไรนี่คือเหตุผลที่กระบวนการสันติภาพยังไม่อาจดำเนินการมาถึงขั้นตอนที่สมบูรณ์ได้นั่นเป็นหมวดหมู่ที่2ที่ผมอยากจะนำเสนอครับ หมวดหมู่ที่3ท่านประธานครับ ผมมีความจำเป็นที่จะต้องพูดในประเด็นที่แตกต่างจากเพื่อนสมาชิกท่านอื่นๆซึ่งอาจจะพูดมุมของความมั่นคง แต่ผมอยากจะพูดมุมของผู้คนในภาคใต้ครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องผู้หญิงพี่น้องผู้มาลายูมุสลิมพี่น้องเด็กๆสตรีกลุ่มเปราะบางต่างๆ ผมยกตัวอย่างให้ท่านเห็นกลุ่มเดียวครับก็คือกรณีของเด็กกำพร้าที่ประสบปัญหาจากสถานการณ์ความรุนแรง มีการแบ่งเด็กกลุ่มกำพร้าออกเป็น4กลุ่มด้วยกันนะครับคือเด็กกำพร้าในสภาวะปกติที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์แบบนี้มีกระทรวงการพัฒนาสังคมเป็นคนดูแล แต่เด็กกำพร้าที่เกิดขึ้นจากความรุนแรงครับตามจำนวนข้อมูลของสอบต.และสสว12ซึ่งเป็นหน่วยงานสนับสนุนด้านวิชาการของกระทรวงการพัฒนาสังคมนั้นบอกมีจำนวนถึง 8,626 คน กลุ่มที่3คือเด็กกำพร้าที่ไม่อยู่ในระบบครับและกลุ่มนี้ผมเคยอภิปรายตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าเขาเรียกว่าเด็กที่ไม่ได้รับการรับรองจาก3ฝ่ายก็คือทหารตำรวจฝ่ายปกครองบอกได้หรือไม่ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ และกลุ่มที่4ก็คือเด็กกำพร้าที่เกิดจากกรณีของไม่ใช่ความแรงโดยตรงครับแต่เกิดขึ้นจากพ่อแม่ที่ไปปฏิบัติการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้แล้วประสบปัญหาความแรงเขาอาจจะอยู่ที่อุดรเขาอาจจะอยู่ที่อ่างทองเขาอาจจะอยู่ที่อุบลราชธานีเชียงใหม่ต่างๆก็ได้ซึ่งก็ไม่มีข้อมูลตัวเลขว่ามีอยู่จำนวนเท่าไหร่ คำถามของผมก็คือว่าในกรณีของเด็กกำพร้าเหล่านี้ครับอะไรคือเครื่องมือหรือวิธีการในการแก้ไขปัญหาสันติภาพ ท่านมองระยะสั้นไม่พอครับแต่ต้องมองระยะยาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบต่อจิตใจผลกระทบทางการศึกษาผลกระทบทางสังคมและผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อการทำความเข้าใจระหว่างกันว่าไอ้ความแรงเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับกรีดแผลต้องกลัดหนองครับถ้าไม่กรีดหนองออกแผลก็ไม่อาจที่จะหายได้อย่างเด็ดขาดครับ ฉะนั้นมุมมองต่อผมต่อประเด็นเรื่องของญัตตินี้จึงเป็นมุมมองที่ผมคิดว่าประเด็นเรื่องงบประมาณของการดับไฟใต้ที่ท่านใช้ไปไม่ต่ำกว่า800,000 ล้านบาทต้องถูกทบทวนนะครับ และผมคิดว่าประเด็นเรื่องการพูดคุยในวันนี้หากจะมีตั้งกรรมการตั้งกรรมาธิการศึกษาผมขอแบบนี้ได้ไหมครับท่านประธาน ว่าการตั้งกรรมาธิการศึกษาต้องขอให้คลุมถึง6ประเด็นด้วยกันครับ1คือเชื้อชาติ2คือศาสนา3คืออัตลักษณ์4คือวัฒนธรรม5คือทัศนคติ6คือความเชื่อและพฤติกรรมท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องและแถมด้วยอีกข้อหนึ่งก็ได้ครับ7คือการพูดคุยไปถึงเรื่องของการจัดการตนเองของพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนใต้ครับฉะนั้นในภาพรวมทั้งหมดครับผมเห็นด้วยและสนับสนุนการจัดตั้งกรรมาธิการวิสามัญที่พิจารณาศึกษาเรื่องนี้และผมไม่คิดว่าจะมีเหตุผลหรือประเด็นใดที่มีเพื่อนสมาชิกไม่สนับสนุนการตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาชุดนี้ถ้าท่านเชื่อมั่นในสันติภาพแบบเดียวกับที่ผมเชื่อจะไม่มีเพื่อนสมาชิกท่านใดโหวตเป็นอย่างอื่นไปได้ขอบคุณท่านประธานครับ